ผมชื่อแบรี่อาเรน ผมคือมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก และใครทักกะลีน่ากูมา
And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. To the outside world, I'm an ordinary forensic scientist, but secretly, with the help of my friends at Star Labs, I fight crime and find other metahumans like me. I hunted down the man who killed my mother, but in doing so, I opened up our world to new threats. And I am the only one fast enough to stop them. I am the Flash.
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะครับผมกับผมแบรี่อารันนะฮะหรือ The Flash นั่นเองนะฮะ อันนี้ตามคำขอน้องๆหลายคนที่ขอมาหลายคลิปแล้วนะ แต่ไม่มีโอกาสได้ลงก็คือมัน mod มัน ลงเยอะลงนานแล้วก็อาจจะมีการ error ของตัวเกม GTA San ด้วยนะครับผม ก็ The Flash นี่ประวัติคร่าวๆผมก็จะเล่าว่าเป็นเด็กหนุ่มแล้วกันนะแล้วก็โดนฟ้าผ่าแล้วก็ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยในการทำห้องแลบของเขานะฮะประมาณว่าเขาโดนฟ้าผ่าแหละแล้วก็ไอสารเคมีอะไรต่างๆไหลเข้ามาในตัวเราแล้วทีเนี้ยเวลาฟ้าผ่าเนี่ยมันก็ไปโดนคนอื่นด้วยไม่ได้โดนแค่พระเอกเรานะฮะใครดูซีรีส์ก็จะรู้นะฮะไปดูข้อมูลกันเอาเองนะฮะ ความสามารถของเขาเนี่ย ก่อนที่เขาจะโดนฟ้าผ่าเนี่ยเขาเป็นเด็กปกตินะฮะ เป็นเด็กวัยรุ่นปกตินะครับแต่ก็นะฮะโดนฟ้าผ่าเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่ามีพลังพิเศษฮะแล้วตอนแรกก็ยังไม่คุ้นเคยนะครับตอนนี้เขาก็นะคุ้นเคยแล้วเนี่ยนี่ชุดซีซั่น2นะครับซีรีส์เขา นะครับความสามารถของ The Flash ก็คือวิ่งเร็วนั่นเองฮะเป็นผู้ชายที่เร็วที่สุดในโลกครับหรือว่าเป็นมนุษย์ที่เร็วที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะไม่มีผู้หญิงนะฮะ ไม่มีผู้หญิงที่เร็วกว่านี้แล้วนะครับ เป็นมนุษย์แหละที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกความสามารถของ mod นี้นะฮะผมบอกไว้ก่อนเลย mod นี้นะฮะทำได้ออกมาเหมือนThe Flash จริงๆเลยนะครับทั้งท่าทางการวิ่งนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูท่ากระโดดฮะ เฮ้ยหลบไปแท็กซี่ ไอ้เหี้ยกระโดดได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยแบรี่นี่ฮะอย่างเทพเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราลองอีกรอบฮะ ไอ้เหี้ยติด เอาตรงนี้ฮะอึ๊บ ไม่ได้ว่ะ ไปโดดเรือดีกว่าไปโดดเรือดีกว่า นะครับวิ่งเร็วก็ประมาณนี้นะครับกด W บวก Space Bar นะครับกดตัว W นะครับ กับ Space Bar นะฮะจะสามารถนะฮะอย่างนี้นี่คือท่ากระโดดของเขานะฮะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง กีดขวางกีดขวาง มาเดี๋ยวเราโดดข้ามเรือกันดีกว่า เราจะลองโดดตรงนี้เอ้ยดาบคาตานะว่ะ ดาบคาตานะเก็บไว้เก็บไว้ โดดข้าม โอ้โห เทพเทพนี่ฮะ นี่คือท่ากระโดดแล้วก็ท่าลงของเขาหน้า landing ลงเท่มาก ไม่ใช่ท่า landing ซุปเปอร์ฮีโร่เหมือนเดดพูลนะ เฮ้อ เออนี่ฮะ มีการโยกตัวเล็กน้อยแล้วก็เบรกนี่ ถ้าเกิดเราวิ่งเร็วมากๆนะฮะ แล้วเราก็เบรกกระทันหันเนี่ย เขาก็สไลด์กับพื้นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ชนมอไซค์ มอไซค์ถึงกับล้มเลย นะฮะ นี่ฮะ โอ้ยไม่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  มันต้องเบรกแบบหล่อๆดีวะ The Flash นะฮะ เบรกฟีดเนี่ยฮะ เบรกอย่างนี้นะครับ เป็นท่าทางของเขานะคะ animate ของเขานะครับ ที่ผมลงไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูท่านะครับ กระโดดขึ้นนะครับ แบบไม่แบบให้ไปอยู่ข้างบนอะไรอย่างนี้ เอาใหม่ใหม่ มันจะมีท่าแบบตีลังกาข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ หรือว่าท่าตีลังกาแบบ นี่มันโดดขึ้นเลย มันจะเกาะ ผมจะให้มันเกาะนะฮะ เกาะแล้วก็ตีลังกา ไม่ขึ้นวะ What the heck The Flash เจ้าทำได้ มันไม่ใช่อย่างนี้ ผมจะเอาแบบนี้ฮะเดิน ฮึบ ไม่ถึง เราจะหาวิธี แล้วเราลองหาวิธีฮะ เราจะทำท่านั้นให้ได้เลย มันต้องมีเหลี่ยม เหลี่ยมแม่นๆ เหลี่ยมสวยๆ แล้วก็โดดขึ้นไป แล้วก็เกาะเหลี่ยม แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาอะไรเงี้ยนะฮะ อย่างนี้ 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 อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ มันสูงไป โดดขึ้นมาเฉยเลยฮะ มันเร็วเกิน อย่างนี้ฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ แบบท่าปีนกำแพงของเขาฮะ โอ้ย สูงไป โดดสูงไป โดดสูงพอๆกับสไปเดอร์แมนเลยเนี่ย อย่างเงี้ย นะฮะ เดดพูลโดดสูงกว่าหรือเปล่า ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ นี่ฮะ โดดประมาณนี้นะครับ ชุดเขาก็ดีไซน์มาดีนะครับ skin เขาไปะ เรามาลองกันดีกว่าว่า The Flash มันสามารถทำอะไรได้มั่ง มาป่วน NPC ดีกว่าเพื่อน สวัสดี นี่ฮะ ท่าต่อยก็จะมีประมาณนี้ฮะ ต่อยซ้าย ต่อยขวา แล้วก็เตะหน้า ผมคือแบร์รี่อลัน เราจะเข้าโหมด slow motion นะ กด G ฮะ มันจะเป็นโหมด slow ฮะ ส้นตีน ไม่โดนอีก ส้นตีน ยังมีเสียงในหูฮะ ประมาณว่าแบร์รี่อลันจะ slow อยู่นะ ปรับ ปรับ แล้วก็ส้นตีนพิทักษ์โลกนะฮะ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนโหมด slow อีกกลับเป็นโหมดปกติก็กดตัว G นะฮะ นะฮะ ก็จะกลายเป็นโหมดปกติฮะ กดตัว G นะครับ จะทำการเปลี่ยน slow กับไม่ slow นะครับ ส่วน spacebar กับ W จะทำการวิ่งนะฮะ วิ่งนี่เร็วกว่าเดิม 2 เท่านะฮะ แล้วก็กด ถ้าเกิดอยากให้เร็วกว่านั้นนะครับ มีวิธีอีกวิธีหนึ่งฮะ กด W บวก X ฮะ กับ spacebar ฮะ จะเร็วกว่าเดิม <laughs> 10 เท่า นะฮะ โอ้โห แม่งนี่แม่งแบรี่อะไรเหลืออะไรวะเนี่ย The Flash นี่มัน The Flash ชัดๆผมคือ The Flash แหวนแหวนแหวนชนทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เป็นไรเลยฮะ โอ้โห The Flash นี่มันช่างสุดยอดจริงๆฮะ เดี๋ยวเราเอา mod นี้ไปล่า UFO กันฮะ สามารถวิ่งได้รวดเร็ว 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ 450 เลยนะฮะ ประมาณ 100 กิโล โอ้เฮียมันขึ้นมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย มึนแล้วตอนนี้ ตอนนี้เริ่มมันเริ่มเร็วเกินฮะ เราจะ mark จุดฮะ อ้าวแล้วกูมุดดินทำไมเนี่ย The Flash คือเกมมันก็ยังมีปัญหานะฮะ ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่เร็วไปมันไปชนสิ่งกีดขวางตัวเราจะกระเด็นออก เราจะเอา The Flash ไปหา UFO กันครับ The Flash The Flash ชนกำแพงทีนี่ลอยเลย ผมคือแบรี่ ผมชื่อแบรี่อารัน ผมคือมนุษย์ที่เร็วที่สุดในโลก ผมคือ The Flash I am The Flash เอาติดอะไรวะเนี่ย เราต้องวิ่งปกติกันฮะวิ่งอย่างนี้ก่อน เอา มันติดฮะเวลามันวิ่งเร็วเกินไปมันก็จะกระโดดอย่างเงี้ยมันจะบั๊กนะฮะ มันชนถนนนั่นแหละมันเร็วเกินไปมันก็ทำให้เลยชนถนน เราจะลองวิ่งแบบเร็วๆแบบไม่ติดเลยดีกว่าฮะโอ้โหแม่งติดทุกอย่างเลยเว้ย มันมีวิธีฮะต้องคอมแรงๆฮะถึงจะทำให้ไม่ติดนั่นเอง มันจะ render ถนนมาอย่างแบบเรียบๆเลยนะจะไม่ชนเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งออกข้างฮะนี่เห็นไหมมันจะเร็วละปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเกิดออกถนนปุ๊บมันก็จะชนสิ่งกีดขวางนะฮะ map หูกระโดดอย่างนี้ไม่ต้องเดินแล้วอย่างเงี้ย The Flash เหาะไปเลยดีกว่า เร็วมากนี่ไงหลังรถไฟฮะ ชน map ปุ๊บแม่งกระเด้งเลย ชนอีกทีนึง ชนเข้าไป The Flash ไม่เป็นไรฮะเราวิ่งปกติก็ได้มา ผมคือแบรี่อลัน ผมพูดประโยคนี้กี่รอบแล้วเนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราไปดู UFO นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็น UFO นะฮะกลับไปดู part ที่แล้วได้นะครับผมพามาล่าเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ว่า The Flash ขี่มอเตอร์ไซค์จะเร็วขนาดไหนวะ <laughs> เราจะลองเอา The Flash ขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ ไหน The Flash ขี่มอเตอร์ไซค์ให้ผมดูหน่อยสิ คือความสามารถการต่อสู้ของ The Flash นี่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะต่ออย่างเดียว สวัสดี UFO นะ The Flash เจอ UFO ฮะแมนวีวอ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  ตื้อดืดึงตื้อดึง The Flash ปะทะ UFO มัน นี่มันมาไรเดอร์นี่หว่า <laughs> นี่มัน The Flash หรือมาไรเดอร์โอ้โหดูฮะ มีฮอไล่ตามคือมันเป็นฮอใส่ skin UFO นะฮะ ฮอสเปโร่นะฮะ My God มาแล้ว UFO มาแล้วเราต้องไปแล้ว ลงไปแล้ว The Flash The Flash มันต้องมีบาซูก้าสู้กับ UFO ดิวะ U Z U M Y M W เอาเฮียชิบหายแล้ว The Flash หมอกลง กูไปเสกหมอกมาตอนไหนวะเนี่ย เอ้ามันหายไปแล้วฮะ UFO UFO ได้หายไปแล้ว หรือว่า นั่นมันนก UFO ไปไหนวะ เอ้ยยังอยู่นี่ยังอยู่นี่ แล้วใส่สูตรฮะ U Z U M Y M W อุ้ยหมอกลงอุ้ย The Flash ถือบาซูก้าอย่างรออย่างรอ อุ้ย The Flash ถือบาซูก้าหล่อมากฮะถือปืนก็ยังหล่อเลยฮะ มาแล้วฮะ The Flash เรามาดู The Flash ตายด้วยน้ำมือ UFO ฮะน้ำ UFO นี่เป็นอะไรที่เท่มากฮะ ไปบาซูก้าไป The Flash ต้องสู้กับ UFO ฮะ เฮ้ยระเบิดไปแล้วว่าลำนึงใช่เหรอวะ ไปบาซูก้า เป็นไงล่ะมึงเจอ The Flash ยิงบาซูก้า ไป ไป The Flash ยิงบาซูก้าฮะ อุ้ยมันยิงมันยิงมันยิงกลับมาได้ยิงกลับมาใช่ไหม The Flash โดนสวนแล้วฮะโดนสวนลูกกระสุนปืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยิง The Flash แล้วไป ยิงหลายๆนัดฮะเอาไปดิเอาไปเอาไป มันไม่เป็นอะไรเลยท่านผู้ชมครับดูสิ UFO นี่แม่งโคตรอึดเลย มึงอึดใช่ไหม เอาละฮะเดี๋ยวผู้ชมจะรำคาญเสียง Metal Slug นะฮะ Metal Slug ตื้อดืดตื้อดืดตื้อดึงเดี๋ยวเอ้ยจะเราเอา The Flash ไปผ่าน area ฮะ ผมคือ The Flash มันมากเลย วิ่งชนทุกอย่างที่ขวางหน้าอ๋อแล้วก็กระโดด อ๋อเราจะเข้าสู่โหมด slow ฮะแล้วก็ทำความเร็ว ขนาดโหมด slow ไม่ยังเร็วอะดูดิ ดูดิฮะ นี่มัน The Flash หรืออะไรกันเนี่ย ผมคือ The Flash โคตรโคตรกระตุกเลยฮะหมอกลง ผมคือ The Flash ผมคือมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก เป็นไงฮะ The Flash เทพไหมฮะ โอ้ชนกำแพงทีเดียวพังเลยอะ สุดยอด กลับมาสู่โหมดปกติโอเคฮะเดี๋ยวเราจะเอา The Flash กลับบ้านฮะเราจะลองวิ่งจากตรงนี้ไปที่บ้านของเรานะครับ บ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยลืม เฮ้ยบ้านหายท่านผู้ชม ผมซื้อบ้านไว้แถวนี้บ้านผมหายไปไหนวะ นี่ไงมันกลายเป็น save ไปละลืมไป นะครับเรา mark แผนที่ไว้แล้วเราจะเอา The Flash วิ่งกลับบ้านฮะด้วยความเร็วคูณ2เท่านั้นครับ stamina เพิ่มขึ้นครับสถานะตัวละครThe Flash I am the 8 The 8 The 9 The 10 เอ้าลืมไป The Flash มันโดนตั้งด่านไว้นี่หว่าห้ามข้ามฮะเฮ้ยเราจะเอา The Flash ว่ายน้ำกันฮะ อ๋อ The Flash ว่ายน้ำลงน้ำช้าเลย คืออะไรอยู่บนพื้นนี่อย่างเร็ว โอ้โหกูกระโดดดีกว่าเนี่ยอยู่ในน้ำนี่ผมกระโดดดีกว่าเฮ้ยโดดอย่างเร็ว ผมคือ The Flash ผู้ชายที่กระโดดกบ ได้ไกลที่สุดในโลก <laughs> มันตัวอะไรเนี่ยมันคือตัวประหลาดใช่ไหมครับ สำหรับใครที่อยากเล่น mod นะฮะอยู่ใต้ด้านล่าง description นะครับผม description มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็นะครับติกันมาได้ชมกันมาได้นะครับ ผมมีสินค้ามาแนะนำนะฮะ <laughs> The Flash ขายของ อย่าลืมไปอุดหนุน Lazada ด้วยนะครับผมเอาไว้ในแฟนเพจผมแล้วนะครับผมเอาวิดีโอที่ผม รีวิวของนะครับผมเป็น gaming gear ของ Lazada นะฮะ เขาส่งมาให้ผมนะครับให้ผมรีวิวนะฮะผมก็ รีวิวเรียบร้อยไปดูกันได้ครับราคาไม่แพงครับ900 บาทนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเซลล์ด้วยฮะเพิ่งผ่านช่วงเซลล์ไปไม่นานนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังลดราคาอยู่นะฮะ gaming gear มีแป้นพิมพ์นะฮะมี เมาส์แล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็มีที่รองเมาส์ด้วยรองเมาส์กับคีย์บอร์ดในร้านเน็ตฮะใครเคยเห็นอุ้ยอะไรเนี่ยโอเค เราเลิกขายของแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าเพื่อน เอ้ยเราบ้านอยู่ทางขวานี่หว่าเราเลยบ้านเราแล้ว ผมคือแบรี่อลันผมคือผู้ชายที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก เดี๋ยว part หน้าฮะเดี๋ยวเราจะเอา The Flash เราเนี่ย ไปทำอะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้ฮะเอาเป็นว่า part หน้าเนี่ยเราจะไปทำภารกิจกันดีกว่านะครับผมภารกิจ GTA San นะครับผม mission ต่อไปกันนะครับผมโอเคยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมบ๊ายบายครับผม เจอกันวิดีโอนะครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย The Flash หล่อเก๊กหล่อเก๊กหล่อ